เขาว่ามี เมียสอง ต้องห้าม ว่ากัน ไปตามโบราณ แต่ผู้ ไม่เชื่อ คือตัวฉัน ขาด ความสุขสันต์ ทั้งสิ้น ครอบครัววุ่นวาย กันเสียนักหนา วุ่นเหมือน พฤษภาง ทมิฬ เป็นยังไงบ้างโสระยา ตั้งแต่อยู่กินด้วยกันมา พระองค์ท่านสิทธิชัยประทานเธอให้กับฉัน อยู่ในฐานะผัวบ่าวเมียนาย
ฉันก็มีความสุขจ้ะ นี่ คุณพี่
ว่ายังไง
แต่ทำไมดูซิหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอก็รู้อยู่นี่ ว่าฉันเองไม่ได้มีเธอแค่คนเดียวฉันมีม่านคำพร้อมด้วยวนิดาตอนนี้เพิ่งเกิดมาอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้ม่านคำเองก็ไม่ค่อยสบายมากนักเท่าไหร่ วันนี้ฉันเองไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ฉันว่าจะกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับบ้าน ฉันจะไปแวะที่ตลาดเพื่อซื้อของไปฝากลูกแล้วก็ม่านคำสักหน่อยหนึ่งเธอจะไปกับฉันไหม
ไปสิเธอไปไหนฉันก็ไปที่นั่นแหละ
นี่ไอ้กลมมันไปไหนเนี่ยไอ้กลม
ก็นั่นน่ะสิดูสิ ใส่จะอู้งานแน่นอน
ครับ มีอะไรครับ
นี่ มึงหายไปไหนมาเนี่ย
โอ้ไปไหนมาก็งานมันเยอะครับเมื่อกี้ไปล้างรถครับ
วันนี้กูก็ตั้งใจว่าจะกลับไปหาม่านคำที่บ้านซะหน่อย
ไปหาม่านคำ
แต่ก่อนจะกลับบ้านจะแวะตลาดซื้อของไปฝากลูกด้วย
อ๋อซื้อของไปฝากลูก
มึงจะไปกับกูไหม
ไปครับพอดีผมก็คิดถึงเมียเหมือนกันครับ
อ๋อมึงไปหาเมียมึงใช่ไหมบ้านลูกจะไปด้วยใช่ไหม
ครับไปหาม่านรูดครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวกูล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกัน
เอาแล้วจะไปรถคันไหนล่ะครับ
มีรถด้วยเหรอ
คนรวยขนาดนี้แล้วจะเดินไปเหรอครับทุกวันเขามีทั้งรถมีทั้งเยอะแยะครับ
เอาทุกวันนี้เรามีรถด้วยเหรอเนี่ย
มีครับ
ทำไมกูไม่รู้ว่าเรามีรถ
โอ้โหก็ผมเอาไปซ่อมไว้นะครับเป็น
ถ้าอย่างนั้น
คือ มันไอรถสี่ล้อมัน ขับไม่ได้ครับวันนี้ไปไม่ได้
แล้วเหลือรถอะไร
รถเข็นครับ
โถ่ไอ้เวนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูเดินไปก็ได้ รีบตามไปก็แล้วกันมึงอะ
ครับแล้ว
มึงตกลงกันเองแล้วกันกูไม่รอแล้ว
คุณนายจะไปด้วยไหมครับ
ก็ไปเดี๋ยวสิผัวฉันไปไหนก็ต้องตามไปที่นั่น
โอ้คุณนายจะไปด้วยเดี๋ยวเอาอย่างนี้
เอายังไงดี
ให้เขาไปรออยู่ที่หน้าประตู เดี๋ยวคุณนายเดี๋ยวขึ้นรถไปกับผม
เอ้าฉันต้องรอไปกับแกด้วย
ครับ
แล้วถ้าผัวฉันไปเจออีกคนนึงล่ะ
โอ้ก็ไม่เป็นไรครับ เขาเป็นเรียกอะไรนะ ประปวนเดิม เมียต้น
จ้า
คุณนายเป็นเมียปลายใช่ไหมครับ
ฉันเป็นเมียปลาย
โอ้ก็ เมียต้นกับเมียปลายจริงๆแล้วมันต้องแบ่งกันเนาะ
มันก็ต้องแบ่งกันนะสิดูสิมีเมียสองก็ต้องแบ่งกันให้เท่าๆกันถ้างั้นก็
นี่ยังไม่ได้แบ่ง
ยังไม่ได้แบ่งอะไรสักอย่างดูสิไปแล้วหนู
อูซี่ดอกหลวงโจมทำไมใจดำจริงๆเอางี้สมมุติว่าถ้าเรามาแบ่งผมจะแบ่งให้อกหลวงโจม
อุ้ยแบ่งให้ด้วยอุ้ยใจดีนะ
ครับ ถามจริงๆนะครับคุณนายชอบ
ว่าไง
นาน้ำตื้นหรือว่าชอบนาบุกนาน้ำลึกครับ
เอาไอ้ลึกๆ
เอาไอ้ลึกๆบอกครับถ้าอย่างนั้นคุณนายเอาไอ้ครึ่งท่อนนี้ไปเนาะ
ฮะ
ครึ่งท่อน
เอาแค่ตรงนี้
ครับ
เหนือเอวมาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะ
เหนือเอวมาไม่ได้อันนี้เป็นนาน้ำตื้นครับมันไม่ค่อยมีน้ำครับ
โอ้ยถ้างั้นขอเปลี่ยน
เปลี่ยน
ชอบไอ้ครึ่งครึ่งตื้นๆกลางๆลึกๆหนาๆบางๆยาวๆสั้นๆจ้า
ครึ่งครึ่งกลางกลาง ลึกๆหนาๆ
จ้า
บางๆสั้นๆสรุปแล้ว
จ้า เอาทั้งหมด
เอาทั้งหมดครับงั้นคุณนายไปอาบน้ำอาบท่านะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันตามผัวฉันไปแล้วรีบไปนะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะตามไปครับ
แล้วไปเจอกันที่นู่นเลยนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวผมจะซ้อมเพลงสักหนึ่งเพลงครับพอดีเครื่องเสียงในรถมันเสียครับเดี๋ยวจะขับรถไปมันเปิดเพลงไม่ได้ก็แก๊กก็แก๊กมันแตรตราดแตรตราดที่นี่สถานีวิทยุกวส1จังหวัดสุรินทร์ต่อไปนี้ฟังเพลงโอ้เปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวจะร้องกันตรึมให้ฟังลองดูสักเพลงหนึ่ง แก๊ก ซาวมาครับแก๊กแก๊กแก๊ก เสียงโซ อีลกีอีลกี เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเฮ้ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเฮ้ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยกะละบะรำเพยเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มนะกะละบะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย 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 นุ่นเอ๋ยไตรนุ่นวันนุ่นเอ๋ยนอไตรนุ่นนุ่นเอ๋ยไตรนุ่นวันนุ่นเอ๋ยว่าไตรนุ่นแม่เนียงปั๊มปอนน้องอ้อยนุ่นว่าชาบทม ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยข้าละเบาะรำเพยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่ม ข้าละเบาะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่ม เชิด ยึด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  เฮ้ยเฮ้ย ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยข้าละบะรำเพยว่าเนียงเอ๋ย ว่าเลิงเรื่มเนี่ยชาลบะเรื่อยๆวันเนียงเฮ้ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย โมเว้ยเริ่มน้องลิเกโม จูบเอ้ยจำจูบว่าจูบเอ้ยน้อยจำจูบจูบเอ้ยจำจูบจูบเอ้ยว่าจำจูบจำเนียงดอบยุบมันเคยมุกว่านะมนองว่าโอละนายว่านายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยชาลบะรำเพยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงรึมเนี่ยชาลบะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงรึมเนี่ย เย้เย้เย้ ว่าโอละนายว่านายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยชาลบะรำเพยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงรึมเนี่ยชาลบะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงรึมเนี่ย โอ้สรู้เลยสรู้ เดี๋ยววันนี้จะเอารถไปส่งคุณนายไปตลาดซะก่อน
ไอ้น้อย ไอ้น้อย
ข้าคงไม่ไหวแล้วเพื่อน
เป็นอะไร
หิวข้าวเนี่ยจะเป็นลมอยู่แล้ว
หิวข้าว ทำยังไงล่ะตอนนี้
ทำไงดีวะ เงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทเลยเพื่อน
ใช่
ไม่รู้จักใครไม่รู้จะไปอาศัยใคร
อาศัยใคร ในเมื่อเราไม่รู้จักใครสักคนอีกอย่างหนึ่ง เราจะนั่งขอทาน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ เอาอย่างนี้สิ
มือเท้าเราก็ดี
ใช่
ถ้าหากว่าขอทาน ใครๆก็คงจะดูถูกเรา
ใช่ เอาอย่างนี้
ทำไงดีเพื่อน
เพลงดาบที่เองร่ำเรียนมาไง ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
ที่ตาสอนมางั้นเหรอ
ใช่
เราใช้เพลงดาบรำเพลงดาบ
ใช่
เพื่อที่จะแลกเงิน
ใช่
นำไปซื้อข้าว
ใช่
ก็ได้เพื่อน เราจะได้มีเงินซื้อข้าวกิน แกช่วยเป่าร้องหน่อยให้คนมาดูเยอะๆ
รำไป ที่ตลาดแห่งนี้เดี๋ยวก็มีคนมา คนก็มาจับจ่ายซื้อสิ่งของ ก็คงจะเยอะพอจะได้ ค่ากับข้าว
ก่อนอภิปราย เอ่ยปาก ก้มกราบมิตรรัก ทั้งหลาย เมื่อฟัง ผมเกริ่น เดินมาไกลๆมาชม หลานชายต่างถิ่น อย่าพึ่ง นินทาง ว่าขอทาน เลยทุกท่าน นักเที่ยว โปรดช่วยมาดู กันสักประเดี๋ยว เหตุการณ์ หวาดเสียว ทางสิน ก้มกราบมวลมิตร ขอเงินสักมือ ให้ผม ไปซื้อ ข้าวกิน
ทำเลย รำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงมีคนมา พอแต่ได้เงินซื้อข้าวกินก็เอาแล้ว
ไอ้กลมคนเขามุงดูอะไรกันวะมึงลองเข้าไปดูหน่อยสิเขามีอะไรกันเนี่ย
ใช่ ครับโอ้คนเยอะแยะเลย
มีอะไร
มีเด็กคนหนึ่ง กำลังได้รำเพลงดาบอย่างสวยงาม
มีเด็กมายืนลำดาบอยู่เหรอ
ครับ เอ๊ะฝีไม้ลายมือนี่
เพลงดาบนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ใช่
นึกไม่ออกว่าไอ้กลมเคยเห็นที่ไหนนะ
เอ๊ะเหมือนใครคนหนึ่งครับ ท่านี้เปลก
เฮ้ย ไอ้น้อย ไอ้น้อย ไอ้น้อย
รำสวยมากครับ
มองดู ไอ้หนุ่มคนนี้ พรางเอ่ย ผาที่ ถามไทย
អាម្នេះនឹងកើតខ្យល់ជួរទៀដៃ
ฝีมือเจ้า ดี เรียนจากที่ใด โปรดช่วย เอ่ยใคร บอกข้า
มันเหมือนกับเคยเห็นที่ไหนสักที่หนึ่ง
ฝีมือเจ้าเจ๋ง เจนจัด ใคร อนุมัติ สอนมา ฝีไม้ลายมือดีมากเลยเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ถ้าหากท่านชม แล้วชื่นชอบ
ชอบฝีมือดีมากรำสวยมาก
ผมนี้ ก็ขอบ พระคุณ โปรดเวทนา เกื้อหนุน
มีอะไรได้หนู
ได้โปรด การุณ เถิดนา เพลงดาบ ที่เด่น ลุงเห็นถนัด คนที่ ฝึกหัด คือตาง
นี่เลยตาเวีย ตาเวียนี่ซอนโม ปังหัดโม
จะบอกว่าฝีมือเพลงดาบเพลงทวนที่เจ้าได้รำเมื่อสักครู่นี้ตาเป็นคนฝึกสอนให้
ใช่แล้วครับตาผมสอนมาเอง
เพลงดาบเพลงทวนนี้รู้สึกว่าคุ้นๆตาข้าเหลือเกินแต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน ว่าแต่ว่าเจ้ามาจากไหนกันเนี่ย
ผมมาจากแสนหวีครับ
มาจากแสนหวี เอานี่เจ้าไม่ใช่คนไทยใต้หรอกหรือ
เมนเต
ผมไม่ใช่คนที่นี่
แล้วมาที่ไทยใต้มาทำไมอะลูก
ผมมีเหตุ ผมมีเหตุจำเป็นที่ต้องมาที่นี่ ผมมาตามหาพ่อแม่ครับ
มาตามหาพ่อกับแม่
โอ้ไม่มีพ่อไม่มีแม่
นั่นไงคนเรา
ใช่
สมัยนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ พอได้แล้วก็ทิ้ง
ใช่
ทิ้งแล้วก็ไขเลี่ยไขล่าสร้างปัญหาสังคมอย่างนี้ไง
โอ้ใช่ดิคนสมัยนี้ไม่น่าไว้ใจไม่ได้เลยครับ
พ่อมันเลวมากเลยนะเนี่ย
ใช่พ่อมันเลวมากแต่ผมรู้จักพ่อมาเนี่ยโอ้ยผมจะด่าว่าอะไรใหญ่พ่อชาติชั่วชาติหมาไปเลยเลวจริงๆเลยไอ้หนูเองไม่
ใช่
ครับ
เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เองเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับตั้งแต่ผมจำความได้
โอ
คนที่เลี้ยงผมมาก็คือตาครับ
้ มีแต่ตาดูเลยไม่เคยเห็นหน้าย่อหน้าแย่
พ่อ
นะพ่อ
พ่อ
กับแม่
แม่
พ่อแม่
แล้วนี่มาไล่ลำดับขอทาน มาทำอะไรลูกหิวข้าวเหรอ
ผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อข้าวเลยครับ
อ๋อมาลำดับแลกตังค์ซื้อข้าวกิน
ผมจะเป็นลมแล้วเนี่ย
โอ้ใช่
เอาสิมึงเป็นข้าราชการภายในเมืองเด็กมันลำขนาดนี้สวยงามขนาดนี้ให้ทานมันหน่อย
โอ้ไอเรื่องให้ทานนี่ผมไปทุกที่นะครับที่ไหนที่มีโรงทานนี่ไปทุกที่เลยครับ
บาง
ไปทำทาน
ไปขอข้าวเขากินนี่เลย
บางเจสตัง
เฮ้เฮ้
ยังติงบายโฮบเต้า
ฮะ
เจตังยังติงบายโฮบคลาเต้ายังเคลื่อนบายเฮวบายแล้วหน่วย
อ๋อ นี่ เคลียนบาย อ่ะโป้งเคลียนบาย
มาอ้อยจรันเต้แต่มาเปื้อนหน่วยเลย
เตเจ้าอันโพสนอมุกอากะบันมุกตะเดยังตะนังยมอยู่
ขนาดมุกแปลให้นมเจบานซีนะ
อ๋อ
สงสารผมด้วยเถอะครับ
จ้า
ดูลักษณะการแต่งตัวแล้ว
ให้ทานเด็กให้ทานเด็กกูรู้ว่ามึงมีตังค์
เออนี่เยอะแยะนี่เคยคนกระจอก
โอ้มึง พกตังค์มาขนาดนี้เลยเหรอ
นี่รวย
ให้ทานเด็กเลยให้มันไปเลย
รู้ไหมนี่ผมรวยขนาดไหน
ขนาดไหน
ถนนดินที่ดินจากพระราม2ถึงพระราม9ที่ดินติดถนนของใครรู้ไหม
ของใคร
ของเขา
โน่ยายรถขโมยโอ้ย
ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวรู้ไหมของใคร
ของใคร
ของเขา
เหนียวยายรถโอ้ย
นี่ทุกวันนี้ผมรวย
รวยขนาดไหน
ได้บัตรสวัสดิการจากรัฐแล้ว กรอ
มี
โอ้หิวข้าว นี่ลุง
ไปนั่งให้เด็กดีๆนั่งให้เด็กมันดีๆ
ตาย โอ้เดี๋ยว
ดูลักษณะการแต่งตัวเนี่ยคงจะเป็นเจ้าสัว
ลุงไม่ใช่เป็นคนธรรมดาลุงเป็นคนมีสถุน
สกุล
ฮะ
สกุล
สกุล
ให้ตังค์ผมไม่กินข้าวสัก 2-3 แสนก็คงไม่จนหรอกครับ
เฮ้ย
ฮะ
โกบัตร ATM หน่อยสิ
เหลืออยู่68 สตางค์มึงจะเอาไหมล่ะ
ไอ้หนูคืออย่างนี้ไอ้การไปไหนมาไหนพกเงินมันลำบากทุกวันนี้ลุงใช้แต่บัตร ATM
หิวข้าวดามเด็กมันหิวข้าว
หิวข้าว อย่างนี้เนาะลุงไม่ได้เอาเงินมาลุงมีแต่ข้าวสาร
โอ้ยเวน
โอ้
คนหาอะไรพกข้าวสาร
พ่อกูเป็นตะแกโรงสีเนาะ ก็หิวมากไหมลูก
แต่เฮวแบบเฮวจะบ้า
อ้าว
เริ่มดาบสมเตียนกี่โอ้ย
ไม่ได้เอาจานมาไอ้เจาะนมเจ้าเจาะซีมันออกมาเกลือ
โอ้ ข้าบ้านนี้อ้อยเจาะซีน้องได้เธอยังกลรี
ไปจ้อยกับการดูลุงไม่ได้เอาข้าวสุกมามีแต่ข้าวสาร
แล้วผมจะกินไงครับ
เองยืมเงินลุงเองไปซื้อหม้อไป
โอ้ยเวน
โอ้
ถ้ามันมีเงินซื้อหม้อมันจะมาลามดาบขอทานทำไม
เอาก็จะไปรู้นี่
มึงก็ให้ไม่รู้เรื่องเอามา
โอ้
มึงไปจิกกินที่บ้านนะมึงอะ
อันแกอาซีรู้ใหญ่ชิ้นดดเพลิงอัง
ให้มันไปเถอะเดี๋ยวให้มันไปหุงกินกันเองแล้วมีเงินไหม
อ่ะให้มันไป
เฮ้ยเองกันตุกหยุดโอ้ยเจ้า
ชื่ออะไรเหรอลูก
ผมชื่อไอ้น้อยครับ
ไอ้น้อย ลุงเองเป็นข้าราชการอยู่ภายในเมือง ลุงเองก็พกเงินไม่มากเพราะว่าลุงเองก็มีเมียเมียลุงเขาอะให้ลุงพกเงินไม่เท่าไหร่หรอกลูกวันนี้ลุงมีเงินติดตัวมา100 เดียวเองลูก
โอ้ข้าราชการบ้าอะไรชั้นผู้ใหญ่พกเงินทีละร้อย
ก็กูมีอยู่แค่นี้มึงให้กูทำยังไง
แล้วในบัตร ATM ไหนอวดว่ามี 4-5 ใบเป็นยังไง
หมดแล้ว
โอ้
เอาอย่างนี้นะ รับเงินนี้ไป
กี่อ้อยปลาก็ยั่วเต้า
ลุงใจดี
แล้วเอาไปซื้อข้าวกินลุงให้100เลยนะลูก
ฮะ เดี๋ยว
อะไร
ไหน ดูเท่าไหร่นะ
100
ทำไมมันเขียวๆอย่างนี้
นี่แหละแบงค์ร้อย
นี่นะ แล้วนับยังไงได้100
มึงนับนี่นี่เท่าไหร่
20
นี่เท่าไหร่
20
รวมเป็น
เซซบ
แล้วเนี่ย
พุย
แล้วเขียนว่า
20 บาท
รวมเป็น
50 60
60 รวมข้างหลังเป็น100ไหม
400
โอเคเนี่ยแบงค์ร้อยเดี๋ยวลิเกเลิกเขาก็จ่ายมึงด้วยแบงค์ร้อยแบงค์นี้แหละ
โอ้เล่นกันอย่างนี้นะ
โอ้ยทีนี้เป็นตุ้มแก๊สนะ
ขอบคุณครับ
รับเงินไปนะลูก
เชื่อมน้องกระหอม
และจำไว้นะอ้ายน้อยต่อไปนี้ถ้าหากว่าไม่มีเงินกินข้าวลุงรู้สึกว่าถูกชะตาในตัวของเจ้า เข้าไปหาลุงภายในเมืองถามหาลุงคนรูปหล่อๆเขารู้จักหมดนะลูกไม่ต้องมาลำแล้ว
ไอ้บอก จับตัวไอ้เนอะ
หาคนรูปหล่อๆ
คนรูปหล่อๆ
เอาเงินมานี่
ต่อ
คุณน้าครับเงินผมครับ
ผู้ชายคนเมื่อกี้ ที่ให้เงินไปเนี่ยผัวของกูเอง
โอ้ปะได้ก็เกี้ยวอ้อยกี่มาอ้อยก็เบงกี่อ้อยสม
เงินผัว ก็เหมือนเงินเมีย เงินเมีย ก็เหมือนเงินผัวนั่นแหละ
มันก็ใช่ แต่ผัวของแกน่ะเขามาให้ทานแล้ว
กูมีสิทธิ์กับเงินนี้
โอ้มีนิติเจเลยฮะ
กูจะให้ใครไม่ให้ใครก็ช่าง
จับบ่องอย่างเก็บเท่านู้
ขอเงินผมคืนเถอะครับ เงินนี้มันเป็นเงินของผมแล้วครับเพราะว่าลุงเนี่ยท่านชื่นชอบในการลำดาบให้เงินผมมา มันก็เป็นของผมขอผมคืนเถอะครับ
โอ้ยไปวิ่งเจ้า
นี่ กูขอถามอะไรมึงหน่อยเถอะ มือเท้าก็ดี ครบ32ประการ ทำไมล่ะ มึงไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยังไง มานั่งขอทาน
เบี้ยเมนกุยสมเตียนะ
ตายตายแล้ว โน่งานดีๆมีทำได้เยอะแยะทำไมไม่ทำ
โอ้ คลั่งเมนไหน
อย่าเพิ่งดูถูกผมเลยครับ ผมไม่ได้ขอทานนะครับผมมาไล่ลำเพลงดาบเพื่อแลกกับน้ำเงินเพื่อเอาไปซื้อข้าวกินนะครับ
โอ้ยไปวิ่งเจ้า
ถ้ามึงจะมาลำขอทานแถวนี้ ไม่ต้องมาโน่นไปขอที่อื่นไปแล้วกูก็ไม่ให้
มาดิ อยากได้เงินคืน ไม่ยาก
ดูลักษณะแล้วเขาไม่ให้เราแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ให้ยากอะไร ดาบ ไล่ฟันหน้าแม่งเลย
โหเพื่อนใจร้อนอีกแล้วเหรอ
เชื่อกู ถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงก็อดอยู่อย่างนี้
ผมขอเงินผมคืนได้ไหมครับ
เอาเลย
ก็กูบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่ให้มึงอยากได้เหรอ
ผมขอเงินผมคืนครับ
กูไม่ให้
ไม่ให้อย่างนั้นเหรอไม่ให้มึงตาย
ตายแล้วผัวจ๋า
เอาเลย
ช่วยเมียด้วย
เอาเลย เอาไป
เฮ้ยหยุดนะ
อะไรกันเนี่ย
โอ๊ยดู
กระทืบบาทตวาดเนื้อลาน
อ้าวไอเด็ก
นี่ทำ
ที่เจอที่ตลาดนี่หว่า
สันดาน ไม่ดี นี่เหตุไฉน เจ้าทำแบบนี้ ช่วยเอ่ยว่าจีแจกใจ ไอเด็กบัดซบ แล้วจริงนะสู่ ไล่ฆ่าเมียกู ทำไม
โอ้สงสัยกินข้าวอิ่มแล้วมีแรงมั้งเมื่อกี้ให้ข้าวสารไป
ตายแล้ว
ผมไม่ใช่คน โหดร้าย ผมนั้น ไม่ได้ ดื้อรั้น แต่ถูกรังแก มันสุดจะกลั้น
มันเป็นอะไรมานี่
โปรดฟัง คำขาน ไกลๆไม่ถามอ้ายน้อย กันเลยสักนิด ว่าคน ที่ผิด คือใคร
ញូមានតែតនេងស៊ូរសិនមកដល់ផេ
โสระยา
រាខុសរា ត្រូវ មិនដេញទេ
ค่ะคุณพี่
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไล่ฆ่าไล่แกงกันมาบ้านเมืองมีขือมีแปรนะ
คุณพี่คะ คุณพี่ฟังน้องนะคะคุณพี่
ไปทำอะไรเด็ก
โอ๊ยตายแล้ว
ไม่ต้องมาจีบปากจีบคอหยีคำเปลืองหนู
คุณพี่ ก็ น้องนะสิคะคุณพี่ไอเราก็เห็นเด็กมาขอทานเราก็สงสารนะเนาะ
ดูหน้าตา
ใครจะไม่สงสารสักคน
ดูหน้าตาที่เป็นคน
ไอเราเป็นคนดีด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าว่า เราเดินมาเห็นเขา ได้เงินแค่นี้มันจะไปพอกินได้ยังไง
โอ
ไอเราก็จะเพิ่มให้เยอะกว่านี้
้ โอ้ใจบุญใจบุญ
แล้วยังไง
แต่ถ้าว่าเขาบอกว่า ให้ผมแล้วอย่าเอาคืนไม่ให้คืนเอาไม่เอาคืนหรอกก็เลยจะเอื้อมมือไปให้แต่ดูสิแต่เนื้อต้องตัวน้องด้วยยังไม่
មានណាច្រៀងព្រោះ មីនោះរំ ល្អ
หนำซ้ำอีกนะคะคุณพี่ดูสิไล่ปลุกไล่ปั้มมาด้วยสิคะ
เธอแน่ใจนะโสระยาว่าที่เธอพูดมาเป็นความจริง ไอ้น้อย
ครับลุง
ฉันเป็นคนมีความยุติธรรมพอ ฉันไม่ฟังความข้างเดียว มันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ลุงฟังสิ
ปรับเลยยายปรับตู้
พอลุงให้ทานไอ้น้อยเสร็จผู้หญิงคนนี้ก็เดินเข้ามากระชากเงินไปหาว่าเงินนี้เป็นเงินของผัวเขาเขามีสิทธิ์เขาจะไม่ให้ ไอ้น้อย ก็เลยอยากได้เงินคืน เขาก็ไม่ให้อย่างเดียว ไม่รู้จะทำไงไอ้น้อยก็แค่ ต้องการเงินคืน ขู่เท่านั้นเองครับ
อ้าวแล้วทำไมพูดคนละอย่าง
ไล่ฆ่าเพื่อที่จะขู่ขอเงินคืนอย่างนั้นเหรอไอ้น้อย จริงไหมโสระยา ที่เด็กมันพูดมาเนี่ย
เขาถาม
คุณ
ก็จะ
จริงไหม
พี่
เม่น
ฟังฉันให้ดี ฉันเป็นใคร
นี่เลิกสเลงเฮ้ยเริ่มรุดสเลงเฮ้ย
ฉัน พระหลานหลวงโสระยา กับคุณพี่ องค์สิทธิชัย ให้ฉันอยู่กินกับคุณพี่ในฐานะอะไรผัวบ่าวเมียนาย คนอย่างฉัน พูดอะไรแล้วคือความจริงทุกนั้น ถ้าอย่างนั้น ฉันอยากให้คุณพี่ตัดสินความ ให้ฉันให้ถูกต้องแล้วกันเอาเรื่องนี้ให้มันถูกต้อง ฉันจะคอยฟังตัดสินให้ฉันด้วยก็แล้วกัน
ก็ดับพลานลวง
ไอ้น้อย ใช่ว่าข้าจะเข้าข้างเมีย
มันสีบายหนักมันน้อง
แต่ฟังความทั้งสองข้างแล้ว เจ้ารู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใคร
อัดเงือบนี่
เขาคือพระหลานหลวง ของเมืองไทยใต้ อ้ายน้อยบอกว่าพระหลานหลวงแห่งไทยใต้ไปแย่งเงิน เศษเงินที่ข้าให้เจ้าไปมันคงเป็นไปไม่ได้ กูไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมมึงอ้ายน้อยต้องจากแสนหวีนครสู่ไทยใต้มาตามหาพ่อกับแม่ นี่ชะลอยว่าพ่อกับแม่มึงเขาคงรู้ ว่าโตมาแล้วลูกจะนิสัยแบบนี้ เขาถึงได้ชิงทิ้งพวกมึงมาก่อน มึงจำเอาไว้นะ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ คือไทยใต้ กู ก็เปรียบเสมือนเจ้าของผืนแผ่นดินแห่งนี้ คนดีกูก็อยากจะรับ คนไม่ดีก็ต้องขับมันออกไป ฟังคำสั่งของกูให้ดี กูไม่ฆ่ามึงหรอกไอ้อ้ายน้อย แต่วันรุ่งพรุ่งนี้ถ้ากูยังเห็นมึงสองคนในไทยใต้กูจะตัดหัวพวกมึงทิ้งไป
น้ำเจ้าตัวเต้าไม่เน่าได้นี่
อันเคร่งแต่น้องสนม
ข้าคงหมดหวังแล้วเพื่อน
ยับต้องอ้อให้สินี่
สิ่งที่ข้าตั้งใจไว้ ข้ามาที่นี่ ก็หวังเพื่อจะเจอพ่อกับแม่
เนี่ยนางบ้านเคยเนี่ย
แต่แผ่นดินนี้ ข้าอยู่ไม่ได้
ត្រេះក៏ខុសត្រោះក៏ខុស
ทำไงดีวะเพื่อน
อย่างนั้นก็บ้านตาเองเคยไม่เอาเกลือนอันเคยปราเต้า
พ่อแม่มึงเหรอ
โอ้เด้งเต้าหน้าเต้อันหมุกเนี่ยคลุนไหนวัดเล่งแจ้งพี่น้องโมมันน้องหน่อยเอง
กับแสนมีเราดีกว่าเพื่อน
ถ้า เองเห็นว่า ดี ผมก็ดีด้วยไปไหนไปด้วยกัน ไป